หมวกของ ZEUS เนี่ยบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยเกินราคาจริงๆนะครับในราคาที่ range ใกล้ๆกันเนี่ยคุณภาพของ ZEUS เขาจะให้นวมที่ดีกว่าให้แว่นที่ดีกว่าให้หมวกให้ อี พี เอส อะไรเงี้ยมาตรฐานอะไรหลายๆอย่างนี่ค่อนข้างดีซึ่ง สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคหนึ่งใบนะครับผมก็คือเป็นหมวกกันน็อคที่กำลังฮิตอยู่ช่วงนี้ก็คือเป็นหมวกกันน็อคแบบแนว Flip up หรือแนวยกคางนั่นเองนะครับผมจากแบรนด์ไต้หวันก็คือ ZEUS Helmet นั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับ ZEUS Helmet ก็เคยมีหมวกกันน็อคแบบ ปกติเขาจะขายหมวกกันน็อคราคาประมาณ สองถึงสามพัน นะครับแล้วก็ เขาก็เริ่มทำตลาดมาที่ตัวตัวที่เป็นคาร์บอนมากขึ้นก็จะมีตัว แซด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น แซด สามพันห้าร้อย นะครับที่เป็น Flip up ที่เป็นคาร์บอนเข้ามาก่อนก็คือเป็นยกคางที่เป็นคาร์บอนมาก่อนราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งตัวนั้นก็ขายดีนะครับน้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวัสดุคาร์บอนนะครับแล้วก็หลายคนก็ถามหาว่าเอ้ย ZEUS ไม่ทำหมวกกันน็อกยกคางแบบราคาประหยัดลงมาหน่อยไหมให้มันเรียบๆเคียงๆกับตัวที่เขาขายปกติก็คือประมาณ สองถึงสามพัน อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มาแล้วนะครับก็คือรุ่น แซด สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับก็คือซีรีส์ สามพัน นี่แหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะครับผมก็มาแล้วครับเหมือนเดิมครับกล่องของ ZEUS นะครับเป็นลักษณะดำขาวนะ ก็อันนี้รุ่นนะครับสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับหมวกกันน็อค แบบ Flip up นะครับแต่ราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่อยู่ที่ประมาณก็คืออยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับสีล้วนก็จะมีสีดำเงากับสีดำด้านสองอย่างเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวกราฟิกอีกหนึ่งตัวก็คือขายที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับผมราคาก็คือไม่แพงนะครับเรียบๆเคียงๆกับแบรนด์อื่นๆอย่างที่เรามีที่ร้านก็จะเป็นพวกอ่า Real Storm อ่า Real Storm นะ Real Storm นี่อยู่ สองพันแปดร้อย นะครับแล้วก็มีพวกอ่า เอส เอ็ม เค ตัวเกาวิงนะครับตัวนั้น สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับตัว ZEUS เนี่ยก็คืออยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทสำหรับสีล้วนแล้วก็ สามพันสี่ร้อย บาทสำหรับลายกราฟิกนะครับลายกราฟิกผมไม่ได้เอามานะครับก็คือเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็สีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวลายกราฟิกนะครับตัวนี้เป็นสีเทา สลับดำนะครับเป็นสีเงานะครับอันนี้สวยนะครับผมแต่เชื่อว่าที่ขายดีก็น่าจะเป็นสีอ่าสีล้วนมากกว่านะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับราคาประหยัดนะครับผม หมวกรูปทรงค่อนข้าง เรียบเรียบนะครับเอาใจตลาด คนที่ไม่ชอบสีสันนะอ่าก็คือก็คือมีความกลมแล้วก็เรียบนะครับดูกระทัดรัดนะครับผมมุมมองค่อนข้างกว้างนะครับกลม แล้วก็ช่องลมขนาดใหญ่ด้านบนนะครับตัวนี้ หนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็มีช่องลมปากอีกหนึ่งช่องนะครับ ตัวช่องลมปากเนี่ยจะคล้ายๆของรุ่นผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรส่วนข้างบนเนี่ยคล้ายๆของทางฝั่ง เอช เจ ซี ก็คือเป็นช่องดักลมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ความร้อนความชื้นเนี่ยจะไปออกด้านหลังตรงนี้นะครับผมให้ดูรอบๆนะครับอืมบอกเลยว่าสวยงามนะครับผม ตัวนี้ทำจากวัสดุ เอ บี เอส Thermoplastic นะครับ ก็คือเป็นตัวพลาสติกนั่นแหละ แล้วก็ใช้วัสพลาสติกที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ มีความแข็งแรงทนทานกระจายแรงกระแทกได้ดีนะครับผม ตัวนี้ได้มาตรฐานนะครับ อี ซี อี แล้วก็มอกนะครับ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างมาได้เต็มเขาเรียกอะไร ค่อนข้างจัดมาค่อนข้างเต็มนะครับ ผมสอบถามไปทาง ZEUS นะครับ ตัวนี้ได้มาตรฐาน P ทับ J ด้วยนะครับ ซึ่ง P ทับ J เนี่ยเป็นมาตรฐานที่ เอาไว้รองรับตัวหมวกที่เป็น Flip up นะครับ ก็คือกรณีที่เป็น P เนี่ยมันเรียกว่า protective หรือ protection เนี่ยก็คือมาตรฐานแบบ test แบบเต็มใบเลยมีการกระแทกที่คางนะครับ มีการกระแทกบนหัวด้านข้างทั้งหมดเนี่ยเหมือนเต็มใบและก็ผ่านนะครับ แล้วก็ตัว J ก็คือเป็นทรงเจ็ตนะครับ กรณีเป็นทรงเจ็ตก็คือ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับผม ก็คือเป็นหมวกแบบ Open Face Open Face ก็มีวิธีการ test ของเขาก็คือมีการ test ด้านข้าง test อะไรอย่างเงี้ยก็คือผ่านนะครับ ที่น่ากังวลนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่น่ากังวลที่ที่คนเขากังวลกันก็คือหมวกยกคางเนี่ยเวลากระแทกไปที่คางเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ผ่านมาตรฐาน P ทับ J ก็คือถ้าปิดคางลงมาเรียบร้อยล็อกกรึบนุบนะครับก็คือ test ผ่านเช่นเดียวกับหมวกเต็มใบนะครับ หลายคนกังวลว่ามันจะกระแทกแล้วมันจะเปิดอะไรไหมนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเรื่องของความปลอดภัยเวลา test เนี่ยเขาจะ test แล้วมันก็คล้ายๆกับรถยนต์นะครับ เวลาเรา test รถยนต์เนี่ยคือเขาจะปกป้องห้องโดยสารนะก็คือกรณีที่มันกระแทกไปแล้วยุบหรืออะไรต่างๆ อาจจะมีปิดเปิดบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าเขา test แล้วอ่าหัวที่อยู่ภายในหมวกเนี่ยไม่มีปัญหา อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานที่เขา test กันนะครับผมซึ่งตัวนี้ได้ P ทับ J นะครับผมอ่า ต่อมานะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตัว ZEUS สามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยก็เรื่องความปลอดภัยผมผมได้คุยกับทาง ZEUS เนี่ยวัสดุค่อนข้างดีนะครับเขาเขา present เรื่องของวัสดุนิดนึงก็คือวิธีการยกคางก็คือมันก็จะมีแดงๆตรงนี้อ่าเป็นปุ่มนะครับ กดเข้าไปปุ๊บแล้วยกขึ้นเลย เขา present ตรงนี้ครับ ตัวตัวล็อกนะครับ หลายแบรนด์ตรงนี้มันจะเป็นแค่เดือยที่เป็นเหล็กเฉยๆนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของ เหล็กที่ล็อกนะครับ ฝั่งที่เขา present ก็คือตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผม ดึงตรง นี้ออกก่อนอ่าแผ่นใต้คางออกก่อน จะเห็นส่วนที่เป็น ตัวนี้ครับ ตัวเดือยล็อกนะครับ ค่อนข้างหนานะครับ บางยี่ห้อจะใช้เป็นแผ่นเหล็กธรรมดา ตัวนี้ตัวล็อกนะครับ เป็นเป็นเหล็กตัวไหนเนี่ย ตัวนี้ อ่า เดือยด้านด้านเนี้ย ที่มันล็อกเนี่ย เป็นเหล็กและค่อนข้างหนานะครับ ก็คือจะไปล็อกกับตัวชิ้นล่างตรงนี้ในรูนี้นะครับ เป็นสองแท่งนะครับ แท่งหนึ่งเป็น มันเป็นเหมือนฟันกระต่ายเงี้ย แท่งบนเนี่ยเป็นแท่งแท่งพลาสติกธรรมดา ก็คือมีลักษณะเหมือนกับยึดให้มันอยู่กับที่ แล้วก็แท่งล่างเป็นตัวที่มันสามารถเปิดปิดได้ คือกรณีที่ผมดันเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันก็จะยึกๆได้ซึ่งตัวเหล็กตัวนี้ค่อนข้างหนาซึ่งเข้าไปล็อกกับตัวร่องของมันตรงนี้อ่าก็คือมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนั่นแหละอ่า นะครับผมแล้วก็ตะกี้ผมถอดแผ่นใต้คางมาแผ่นใต้คางค่อนข้างใหญ่นะครับกรณีหมวกครึ่งใบไม่ใช่หมวก Open Face หรือหมวก Flip Up เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงลมกันนะครับตัวนี้ก็มีแผ่นใต้คางค่อนข้างใหญ่ก็คือบล็อกลมได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเก็บเสียงได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าหมวกยกคางยังไงก็ต้องมีเสียงลมอยู่แล้วนะครับผมอ่ามุมมองกระจกนะครับค่อนข้างกว้างนะครับหมวกเป็นหมวกสไตล์ touring เนี่ยก็มุมมองก็ด้านบนล่างเนี่ยค่อนข้างกว้างก็ใส่สบายนะครับผมไม่ใช่ใส่สบายเขาเรียกว่ามองแล้วมันสบายตาเพราะว่ามุมมองค่อนข้างกว้างนะตรงนี้มีแว่นกันแดดในตัว ตัวเปิดชิลจะอยู่ด้านหน้านะครับเปิดได้เลยนะครับเปิดปิดง่ายนะครับผม มีแว่นกันแดดในตัวนะครับแว่นแว่นลงค่อนข้างลึกพอสมควรเลยเห็นไหมเต็มตาเดี๋ยวเรามาลองใส่อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ ถือว่าใช้งานโอเคนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เขา present ก็คือเรื่องนวมนะตัวนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าแกะนวมแก้มออกมา จะเห็นว่าตัวนี้ลองเว้าหูบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ เห็นไหม อ่าตรงนี้เว้าหูบลูทูธเรียบร้อยแล้วซึ่งนวมเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวนวมเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับ ช่อง pocket สำหรับใส่บลูทูธอีกอันหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นวมนะครับถอดซักได้ทั้งสามชิ้นเลยก็คือมีนวมแก้มนะครับซ้ายขวาแล้วก็นวมหัวนะครับผมเห็นเขาว่าตัวนี้มีการออกแบบอ่าเรื่องของช่องลมเนี่ย เรื่องของช่องลมเนี่ยให้มันสอดคล้องกับรูภายใน อี พี เอส อี พี เอส ก็คือโฟมชิ้นหนึ่งข้างในนะครับผมตัวนี้เขาได้มีการออกแบบชิ้นโฟมให้มันรองรับกันทำให้การระบายอากาศภายในเนี่ยช่องดักลมขนาดใหญ่ด้านบนเนี่ยมันใช้งานได้จริงอ่า อันนี้เราก็เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับผม อ่า อ่าอันนี้ผมก็ถอดนวมออกมาแล้วนะครับก็คือมีนวมแก้มซ้ายขวานะครับตัวนี้ซ้ายกับขวา งี้อ่านวมแก้มซ้ายขวาซึ่งมีช่อง pocket สำหรับใส่ลำโพงนะครับแล้วก็นวมด้านบนหัวก็ถอดซักได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมเห็นเขาบอกว่าตัวนี้นะครับเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยใช้งานได้จริงก็คือช่องดักลมขนาดใหญ่เนี่ยเปิดปิดเนี่ยอ่ามีเปิดปิดนะครับตรงนี้ก็คือจะมีลมเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะไปออกตรงนี้ครับ อ่าเห็นไหม เห็นไหมครับมันจะมีคล้ายๆกับซ่อง <laughs> ร่องนะครับเห็นไหมสองรูข้างในนะครับแล้วซึ่งนวม อี พี เอส Foam ตัวนี้เป็นการเซาะร่องนะครับทำให้รูสองรูที่อยู่ข้างในเนี่ยพอลมเข้ามาปุ๊บมันก็จะวิ่งไหลไปตามใต้ อี พี เอส นะครับออกมาทางด้านหลังจริงนะครับซึ่งถ้ามองไปด้านหลังนะครับด้านหลังเห็นไหม มันจะมีรูอีกสองรู ซึ่ง รูสองรูตรงเนี้ย มันจะไปออกตรงนี้พอดี ซึ่งมันจะทำให้การไหลเวียนอากาศด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ ส่วนลมด้านหน้าเนี่ยก็จะเข้าไปที่ปากโดยตรงนะครับผม ซึ่งมันก็จะทำให้หายใจสะดวกมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring นะครับ เนื่องจากที่หลายคนเนี่ย อยากได้หมวกที่ไม่ใช่ไม่ใช่หลายคน เนื่องจากทาง ZEUS เนี่ยเขาเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เขาก็จะ ใช้สายรัดคางแบบ ดี ดี Ring นะครับ เพื่อป้องกันของหลายคนที่กังวลเรื่องของกิ๊บล็อกนะครับ ว่ามันไม่ปลอดภัยจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะครับผม หมวกใบนี้นะครับก็คือมีสอง shell นะครับ เป็นไซส์ เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็ไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล นะครับ ตามมาตรฐาน อี ซี อี เนี่ยก็การแบ่งเปลือกหมวกให้มัน เข้ากับสรีระของร่างกายก็คือคนหัวเล็กก็ต้องใส่หมวกไอ้เปลือกเปลือกหมวกที่เล็กลงนะครับ คนหัวใหญ่ก็ใส่เปลือกหมวกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันฟิตพอดีกับหัวเนี่ยก็ช่วยเรื่องช่วยเรื่องของความกระชับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับผมซึ่งน้ำหนักของหมวกยกคางส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ พันเจ็ด พันแปด นะครับสำหรับไซส์ M นะครับ ถ้าไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล ก็จะบวกขนาดขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับผมโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการลองสวมใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่ออกมาแล้วรูปทรงจะเป็นยังไงอ่า feeling การใส่จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมลองใส่โม่งกันนะครับผม วิธีการใส่หมวกนะครับ การใส่โม่งเนี่ยก็จะช่วยให้ ใส่หมวกได้ง่ายขึ้น เพราะโม่งมันจะค่อนข้างลื่นนะครับ แล้วก็เลือกโม่งที่มันค่อนข้างบางนะครับ อันนี้ก็ที่ร้านก็เป็นบล็อกนะครับ ผมก็ ซักง่ายแห้งไวนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ตัวนี้เราขายกันมาเยอะแล้ว หมวกกันน็อกยกคางส่วนใหญ่เวลาใส่เนี่ยเราแนะนำให้ ยกคางขึ้นนะครับผม แล้วก็สวมใส่เข้าไปเลยนะครับ นวมของซุดเนี่ยตามเอกลักษณ์ของซุดเนี่ยนวมค่อนข้างหนานะครับ ก็คือให้อายุการใช้งานเขาเรียกอะไร แน่นกระชับอะใส่ค่อนข้างดีครับ คุณภาพเกินราคา สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง เราก็มาลองสวมใส่ดูใส่จากด้านหลังหรือถ่ายทั้งวนตรงไปเลยนะครับ feeling ก็จะคล้ายกับหมวกซุดทั่วไปครับ ก็คือจะแน่นนิดนึงนะครับผม ของผมใส่ไซส์ M นะครับ ก็คือช่วงแก้มเนี่ยรู้สึกหนีบกระชับพอดีนะครับ ด้านบนก็ รู้สึกว่ามันแนบหัวทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ไม่รู้สึกถึงบีบนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วเรามาลองใส่แว่นด้วยนะครับผม อ่าตอนนี้ไม่ได้บอกว่าใส่แว่นง่าย แต่ก็ใส่ได้สบายบือเลยนะครับผม ใส่รัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring อ่า เดี๋ยวผมลองการใช้ ดี ดี Ring เนี่ยง่ายนะครับผมแค่นี้เอง ผมลองใส่แบบเปิดให้ก่อน อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ จากที่ถือเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าหนักนิดนึงนะครับ แต่พอใส่จริงเนี่ยไม่ได้รู้สึกหนัก เพราะว่า เหมือน balance ของหมวกมันค่อนข้างดีนะครับผมก็มีน้ำหนักนิดนึงแต่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนักอึ้งจนเกินไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็แว่นนะครับอยู่ด้านข้างนะครับผมดันขึ้นเอาลงดันลงเอาขึ้น แว่นก็ค่อนข้างเต็มตาดีนะครับแล้วก็รู้สึกมืดดีกรองแสงได้ดีนะครับแดดร้อนๆบ้านเรานี้ก็ถือว่าโอเคตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเป็น ยู วี สี่ร้อย ด้วยนะครับก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุดเช่นเดียวกับพวก เอช เจ ซี หรือก็ Shark ด้วยนะครับผมวันนี้ เราลองปิดลงมา อ่า เวลาปิดลงมาเนี่ยหมวกยกคางเนี่ยเวลาปิดลงมาก็จะรู้สึกแบบบีบช่วงกลางเข้ามาอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะดีสำหรับการของคนที่เอาไปออกทงออกทริปอย่างเงี้ยก็หมวกจะกระชับดีค่ะไม่เกิดอาการส่ายไปส่ายมานะครับที่ความเร็วสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ผมแกะไอตัวแผ่นใต้คางออกนะครับปกติมันก็จะมีตรงนี้นะครับมีแผ่นใต้คางอยู่แต่ส่วนตัวแล้วไม่ชอบแผ่นใต้คางชอบให้ลมเข้านิดนึงดีกว่าจะได้ สบายๆนะครับผมอันนี้ ก็เดี๋ยวลองปิดแล้วให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยครับ สามพันสองร้อย บาทสำหรับชุด สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับตัวยกคางราคาประหยัดนะครับคุณภาพเยี่ยมจาก แบรนด์ซุดหมวกไต้หวันนะครับผมซึ่ง หมวกของซุดเนี่ยบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยเกินราคาจริงๆนะครับในราคาที่เลนส์ใกล้ๆกันเนี่ยคุณภาพของซุดเขาจะให้นวมที่ดีกว่าให้แว่นที่ดีกว่าให้หมวกให้ อี พี เอส อะไรเงี้ยมาตรฐานอะไรหลายๆอย่างนี่ค่อนข้างดีซึ่งที่ผมบอกครับตัวเนี้ยเขาก็ให้อ่า อะไรนะเรื่องของเขี้ยวอะไรเงี้ยที่มันล็อกได้แน่นมากขึ้นให้ใช้เป็นเหล็กจริงๆเหล็กค่อนข้างหนาอะไรเงี้ยถือว่าดีนะครับผมนอกจากนี้นะครับทางหมวกตัว Z ซุดสามศูนย์ห้าศูนย์ยกคางเนี่ยเขายังแถม แผ่นกันฝ้ามาให้ด้วยนะครับในกล่องก็คือแผ่นกันฝ้าแบบเต็มตาเลยนะครับนี้ปกติถ้าขายแผ่นกันฝ้าถ้าเป็นพวกแบรนด์ทั่วไปก็เป็นพันนะแต่ถ้าเป็นของซุดเนี่ยคิดว่าจะอยู่น่าประมาณสัก ห้าหกร้อย อันนี้ก็คือหมวกราคา สามพันสองร้อย บาทเนี่ยได้แผ่นกันฝ้าไปก็คุ้มแล้วนะครับผมก็สามารถติดเข้าไปนะครับต้องถอดชิลก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่ยากนะครับเอ๊ะผมลืมเรื่องของการถอดชิลนิดหนึ่งตัวนี้ก็คือลักษณะการถอดชิลก็คือเป็นตรงนี้ครับง่ายๆดึงลงมันจะดังแก๊ก สองฝั่งดึงพร้อมกันและดันชิลขึ้นเลย อ่ะ มันจะหลุดเลยอันนี้ง่ายมากนะครับผมดึงลงสองฝั่งพร้อมกันและดันชิลขึ้นไปเลยนะครับวิธีการใส่ก็มันก็จะมีเดือย สองอันนะครับใส่ลงไปเลย ดึงดึงตัวสลักลงนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไปนะครับผม สองฝั่งเลยแล้วก็พลิกชิลลง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการใส่ชิลนะครับผมอ่า ก็อันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับหมวกตัวซุดสามศูนย์ห้าศูนย์ Flip Up ราคาประหยัดนะครับผม สามพันสองร้อย บาทสำหรับลายกราฟิกก็ สามพันสี่ร้อย บาทเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกรูปนึงนะครับตรงนี้เป็นสีเทานะครับแล้วก็สีล้วนก็จะมีสีดำด้านนะครับถ้าใครชอบสีด้านดิบๆเงี้ยก็สีดำด้านแล้วก็ถ้าใครชอบหรูหราเงาเงาหน่อยชอบเช็ดหมวกชอบอะไรเงี้ยก็มีสีเงาด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาได้ที่ Bkkspeed ทั้ง สี่ สาขาเลยนะครับ ตอนนี้มีเมงจ่ายบางนานะครับ พระรามหก แล้วก็ปิ่นเกล้านะครับ ผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ